ครับวันนี้จะมา พามาดูวิธีติดกล้องวงจรปิด อยู่กลางทุ่งนาเนาะไม่มีไฟฟ้าใช้เราติดได้ยังไง เราก็ติดผ่านแผงโซล่า เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใน ตอนกลางวันใช้ได้สำหรับกลางวันและกลางคืนนะครับ เพราะว่าเราจะมีหม้อแบตเตอรี่อยู่เป็นหม้อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์เนาะครับ แล้ว เราก็ต่อแผงโซลาร์เซลล์มาที่ solar charger solar charger ก็จะ จ่ายกระแสไฟไปที่หม้อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์เพื่อเก็บไฟไว้ใช้ในตอนกลางคืน แล้วส่วนในตอนกลางวัน ก็จะแบ่งไฟส่วนหนึ่งมาใช้กับกล้องวงจรปิด แล้วก็กลางคืนก็จะมีสามารถเปิดหลอดไฟ 12 โวลต์ได้ ก็ สามารถใช้ได้ทั้งคืนนะครับผมไม่หมดนะ ชุดนี้ใช้ได้ทั้งคืนนะครับ ส่วนวิธีต่อกล้องก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะก็เป็นวิธีทำที่ง่ายๆเนาะ โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ